หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
ครับผม
ธุรกิจร้านโยเกิร์ตอ่ะ
ครับผมก็ร้านโยเกิร์ตก็ถือโอกาสนี้ชวนพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ทุกๆคนนะครับก็เดี๋ยววันที่
ค่ะ
30 พฤษภาคมผมก็จะมีเปิดร้านเป็น grand opening ครับที่พารากอนชั้น G นะครับผมก็ร้านปาร์ตี้แลนด์ก็ประมาณช่วงบ่าย 2ครับก็เชิญทุกคนนะครับใครว่างก็แวะมา
หลังจาก เปิดมาสักพักนึงเป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ดี มากครับดีมากก็แบบดีกว่าที่คิดไว้เยอะครับผมเปิดมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม
ลงทุนไปเยอะไหมคะพี่บอย
ก็ในระดับหนึ่งครับแต่ก็มีหุ้นกันหลายหุ้นนะครับผมใช่
กลัวจะแบบเจ๊งไหมพี่เพราะดาราเปิดร้านไอติมหลายคนเจ๊งเหมือนกัน
เออ
เนี่ย พี่บอยมันเร็ว
แรงมาก พังงาเลย
จอยอ่ะแรงไงไม่เปิดเลยอ่ะ
ความจริงแล้วคือทำธุรกิจมันต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า
อันนี้มันพูด
คือ เราก็ คือ ไปไม่ถูกเลย
บอยไปไม่ถูกเลย
แต่ว่าคือ เราก็เหมือนกับว่าคิดว่าเอาเข้ามาแล้วน่าจะดีอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาก็ขายดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่า ที่ของผมเนี่ยเป็น frozen yogurt คิดว่าคนไทยน่าจะชอบอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับก็เอาเข้ามาตอนนี้ก็ feedback ดีครับไม่เจ๊งไม่เจ๊งนะครับผม
อ๋อ
เราคงราคาพอซื้อได้ไหมพี่บอย
โอเคโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวก็คงต้องแบบว่ามีการความจริงก็คือเพิ่งเริ่มเปิดมาอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็คงต้องดูว่าลูกค้ามีคอมเมนต์อะไรเข้ามาบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวคงปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับผม
อันนี้พูดกับมากกี้สองคนใช่ไหมคะ
นี่เราต้องไปขายเองไหมครับ
ฮะ
พูดกับมากกี้สองคน
อ๋อที่เป็นดารามีผมกับมากกี้สองคนครับแต่ความจริงก็มีหลายๆหุ้นทำด้วยกันครับผม
อันนี้เป็นแฟรนไชส์ที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นไหม
เราต้องไปหน้าร้านบ่อยๆไหมฮะ
เป็นแฟรนไชส์ครับผมซื้อมาจากญี่ปุ่นครับผมใช่
แพงไหมฮะค่าลิขสิทธิ์
ก็ระดับหนึ่งครับผม
กี่หลักครับประมาณ
ก็ ประมาณ8 แต่ไปหลักนี่เท่าไหร่ครับผม
10
แถวๆนั้นครับผมแถวๆนั้นครับ
แล้วอันนี้ไปถูกตาต้องใจหมายถึงเราหยิบจากอันนี้แบบนี้
ความจริงแล้วก็คือผมเคยได้ไปทานด้วยนะครับผมแล้วก็ พอดีมีคนที่รู้จักกันนะครับเขาเป็นคนญี่ปุ่นเขาก็เหมือนกับว่า จะนำเข้ามาก็เลยชวนทำกันดูอะไรอย่างเงี้ยว่าเราสนใจไหม
อันนี้จะเป็นสาขาเดียวว่าเรามีสิทธิ์ขยายสาขาในประเทศไทยต่อได้อีก
ใช่ครับที่นี่เป็นสาขาแรกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวกำลังดูที่ว่าจะขยายสาขาไปที่อื่นด้วยครับผม
คือเราจะเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ถือลิขสิทธิ์นี้อยู่เลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ขายแต่ไอติมเหรอฮะขายนมไหมฮะ
ขาย Frozen Yogurt ครับผม
เพราะเส้นโยเกิร์ต
ขายนมด้วยไหม
ก็มีรสชาตินมก็มีครับผม
ชา
น
<laughs>
กิโลชากิโลเรียกว่าเป็นธุรกิจ
มถั่วเหลือง
น้องถั่วเหลืองเหรอ
แรกไหมคะ
สำหรับผมแล้วก็ถือว่าเป็นธุรกิจแรกครับผมใช่
ความกดดันมีสูงไหมคะ
ความจริงแล้วก็ไม่ได้ทำแบบ คือไม่ได้ซีเรียสมากความจริงตอนแรกก็คือทำแบบเราก็ทำหาประสบการณ์ด้วยทำสนุกๆด้วยเพราะว่าเราทำกันหลายหุ้นนะครับก็จะได้มี
อะฮะ
connection ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับผม
โอเคไว้ถามวันเปิดร้านเนาะเอาเรื่องนมถั่วเหลืองดีกว่า
ครับผมครับ
นมถั่วเหลือง <laughs> เห็นไปว่าเป็นว่าที่ด็อกเตอร์เหรอคะใครหวาน
<chuckles> เขาเรียนเห็นเขาเรียนปริญญาเอกอยู่ประมาณนี้ครับผมใช่แต่ผมก็ไม่รู้เขาเรียนอะไรนะ
อื มโปรไฟล์เลิศมาก อืมอืมอืมโปรไฟล์แน่นมากพี่บอย
ครับ ครับผม <chuckles>
อืมเหมือนได้ข่าวมาว่าพ่อแม่เขาค่อนข้างจะห่วงเหมือนกันได้เจออะไรหรือยังคะ
อ๋อ ยังไม่ได้เจอเลยครับผมก็ หวั่นๆอยู่นิดๆนะครับผม <chuckles>
อื มอืม
ก็ความจริงแล้วเวลาถ้าเรา ความจริงก็ต้องวันหนึ่งก็ต้องอยากเข้าไปแนะนำตัวรู้จักเหมือนกันนะครับเราก็เกร็งๆอะเนาะแบบว่าลูกสาวใครใครก็หวงอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปคุยครับ
หลายคนเขาแซวบอกว่าชื่อน่ารักอะไรอย่างงี้ตัวจริงน่ารักไหม
อะฮะเขาก็โอเคครับก็โอเคนิสัยน่ารักดีครับผม
อืมเหมือนตอนนี้รูปเขาก็ว่อนไปทั่วเน็ตแล้วเขารู้สึกไงบ้างคะ
อะฮะ เออเราเป็นยังไงบ้างอะเรารู้สึกยังไง
ก็เวลามีข่าวออกมาผมก็ให้เขาดูส่งให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วนะครับก็แบบว่าโอเคมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แสดงว่าใกล้พร้อมเปิดตัวแล้ว
เมื่อไหร่จะพร้อมเปิดสื่อเปิดตัวกับสื่อคะ
<chuckles> เปิดตัวนี่ก็รอคนถ่ายรูปมาแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนกับว่าเปิดตัวเพราะว่าเขาเป็นคนนอกวงการเราก็คงไม่ได้มีโอกาสพามาที่งานหรือว่าอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
ชวนไปงานเปิดร้านเลยไหมครับ
ไม่รู้วันนั้นเขาว่างหรือเปล่าครับ
แล้วชวนหรือยังคะ
ถ้าว่างเราไม่ชวน
ยังไม่ได้ชวน <laughs> ยังไม่ได้มาครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ชวนกันมาพอดีว่าเขาเพิ่งกลับจากเมืองนอกครับผมครับ
ถ้าว่างมีโอกาส
อย่างแฟนคลับไม่ค่อยเห็นพี่บอยมี moment แบบ in love อย่างนี้
ครับผม
เขินอายแบบ
ดูเขิน
ครับ
บิดม้วนอะไรอย่างงี้
<chuckles> ก็มีเขินบ้างครับผมเวลาโดนแซวโดนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับครับ
เวลาคุยกันหวานไหมคะ
เฉยๆครับไม่ได้หวานมากก็เป็นแนวแบบเพื่อนๆมากกว่าเวลาผมคุยกับใครผมเป็นแนวเพื่อนๆสนุก
พี่บอยแม่เจอยังคะแม่พี่บอย
อาพาคุณแม่เจอยังครับ
ๆเจอแล้วครับคุณแม่เจอพอดีว่า
แม่ว่าไงบ้างคะ
แม่เขาก็โอเคเขาก็บอกว่าเออก็ดูๆกันไปนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรมาก
คือเราตั้งใจพาไปเจอหรือว่าไปบังเอิญหรือยังไงครับ
อ๋อพอดีเขาไปส่งผมที่บ้านเพราะว่าพอดีวันนั้นผมไม่ได้เอารถไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขาไปส่งผมที่บ้านแล้วก็เลยพอดีแม่อยู่บ้านก็เลยแนะนำให้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ถูกใจคุณแม่ไหมคะคนนี้
ก็คุณแม่เขาก็โอเคครับแต่ว่าก็คุณแม่ยังไม่รู้จักมากเนาะแต่ก็เบื้องก็น่าจะโอเคครับเดี๋ยวก็รู้จักกันไปเรื่อยๆครับ
แล้ววันใหม่เจอยังครับ
เจอแล้ววันใหม่ก็เจอแล้วครับวันนั้นก็วันใหม่อยู่บ้านด้วยครับผม
แต่ก็มีข่าวว่าคุณแม่เชียร์ไข่หวานมากๆเลยจริงไหมคะ
คุณแม่เขาก็โอเคครับคือ เขาก็เชียร์เขาก็อยากให้ผมมีแฟนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เขาก็เหมือนกับ เท่าที่เขารู้จักที่เขาเห็นไข่หวานที่เขาเจออะไรอย่างเงี้ยครับโอ๊ยผมพูดชื่อไปแล้วเนี่ย <chuckles>
ทำไมอะ
เขารู้กันหมดแล้ว
เขาก็โอเคหมายถึงว่าคุณแม่เขาคุณ แม่เขาก็โอเคครับผม
แสดงว่าใช้คำว่าแฟนได้แล้วใช่ไหมเอ่ย
ยังความจริงยังไม่ได้เป็นแฟนกันครับก็ยังคุยกัน ศึกษากันอยู่ดีกว่าครับผมเพิ่งรู้จักกันเนี่ย
เมื่อไหร่จะขอเป็นแฟนคะพี่บอย
เรื่อยๆครับดูกันไปเรื่อยๆดีกว่าครับ
ดูแววตาฟุ้งฟิ้งนะคะ
<chuckles> มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งครับผม <chuckles>
อยู่กันสองคนเนี้ยพี่บอยมีชื่อที่แทนเรียกแทนกันไหมครับว่าแบบว่า
โอ้โห
เรียกพี่หนวดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มียังครับยัง โอ้ยอีกหน่อยอีกหน่อย <chuckles>
กุ้งกิ๊กไปมา
อย่างตอนนี้ก็เรียกชื่อกันปกติครับผม
เพื่อนๆในแก๊งหล่มแบบล้อบ้างไหมเรื่องความรักอะ
อ๋อก็มีแซวๆบ้างครับก็แซวว่าแบบเออวันหลังแบบเมื่อไหร่จะพามาให้รู้จักอะไรทำนองนี้ครับผม
อืม
มากกี้ว่าไงพี่บอยรู้จักเจอกันบ้างหรือยังครับ
ยังไม่เจอเลยครับมาร์กี้ก็บอกว่าให้พามาครับ <chuckles>
พี่ว่าคนนี้โอเคแล้วเนาะหมายความว่าจะเป็นว่าเป็นแฟนในอนาคตนะ
ตอนนี้ที่เรา happy
ก็ตอนนี้ก็ดีครับคุยกันไปเรื่อยๆก็ดีศึกษากันไปเรื่อยๆครับผมครับ
โอเคครับ ผมโอเค ผมมองเปิดแล้วก็ตกใจ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424